สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวิชาสุขศึกษานะครับ เราก็เรียนกับคุณครูมงคลชฎาแก้วนะครับ เช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3สำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระในสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราทบทวนนะครับ เนื้อหานะครับบทเรียนที่เราเรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ โรคไข้เลือดออกนะครับ ที่เราเรียนในสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คือสัปดาห์ที่2นะครับ เกิดจากนะครับ ยุงลายนะครับ เป็นพาหะนำโรคนะครับ อาการนะครับมียังไงบ้างก็คือไข้สูงเฉียบพลันนะครับ 2 มีผื่นนะครับ จุดสีแดงขึ้นตามตัวนะครับ 3 นะครับ มีภาวะนะครับช็อก นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตับโตนะครับ แล้วก็ มักจะนะครับมีการเจ็บนะครับ เจ็บปวดบริเวณนะครับ ชายโครงนะครับฝั่งขวานะครับ ต่อไปมาดูการรักษานะครับ ก็คือให้ ถ้ามีไข้ก็ให้นะครับยาลดไข้นะครับพาราเซตามอลนะครับ ห้ามใช้นะครับยาจำพวกแอสไพรินนะครับ เพราะจะเป็นอันตรายนะครับ แล้วก็2นะครับพยายามดื่มน้ำมากๆนะครับ หรือดื่มน้ำเกลือแร่แทนน้ำเปล่านะครับ แต่ถ้ามีอาการปวดท้องรุนแรงกระสับกระส่ายนะครับ มือเย็นนะครับ อันนี้ควรรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ ต่อไปมาดูการป้องกันมีอะไรบ้าง 1นะครับ หากมีอาการน่าสงสัยนะครับ อันนี้ก็ควรนะครับ พาไปพบแพทย์นะครับ 2 ป้องกันนะครับยุงลายโดยการนอนในมุ้งนะครับ ในมุ้งลวดนะครับ ต่อไป3นะครับทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายไม่ว่าจะเป็นพวก ฝานะครับที่มี น้ำขังนะครับ อันนี้ก็ควรเททิ้งนะครับ ถ้าเป็นพวกโอ่งนะครับที่ต้องใช้อันนี้ก็ควรใช้ทรายอะเบตนะครับ หรือปล่อยนะครับพวก ปลาที่กินนะครับลูกน้ำยุงลายนะครับ ต่อไปนะครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับในสัปดาห์ที่3ก็คือในสัปดาห์นี้นะครับก็คือโรคฟันผุนะครับ โรคฟันผุนะครับ คือโรคของฟันที่นะครับเนื้อฟันถูกทำลายไป จนทำให้เกิดเป็นรูนะครับหรือโพรงที่ตัวฟันนะครับ ถ้าไม่ได้นะครับรักษานะครับจะมีการลุกลามและสุดท้ายอาจจะต้องสูญเสียฟันนะครับ ต่อไปมาดูการดูแลรักษานะครับของโรคฟันผุนะครับ ก็คือ1นะครับใช้ฟลูออไรด์นะครับ คือการใช้ฟลูออไรด์นะครับสัมผัสฟันโดยตรง โดยการแปรงฟันหรือบ้วนน้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะครับ เพราะฟลูออไรด์นะครับจะเคลือบฟันให้แข็งแรงขึ้น ทนต่อกรดนะครับที่จะทำให้เกิดฟันผุ และจะทำให้การสะสมของแร่ธาตุนะครับที่ผิวของฟัน 2นะครับรักษารากฟันนะครับเมื่อฟันผุ ลุกลามเข้าไปถึงโพรงประสาทของฟันแล้ว นะครับ 3. ถอนฟันนะครับเมื่ออาการอักเสบลุกลามไปมากนะครับไม่เหลือเนื้อฟันนะครับที่จะสามารถรักษาฟันซี่นั้นไว้ได้ต่อไปนะครับอันนี้คือรูปภาพในการ ถอนนะครับ ต่อไปมาดูการป้องกันของโรคฟันผุนะครับก็คือ1นะครับกินอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานจัดนะครับและเหนียวติดฟันเพราะจะทำให้เกิดโรคฟันผุได้ง่าย 2. ดูแลรักษาความสะอาดของช่องปากและฟันโดยการแปรงฟันด้วยยาสีฟันนะครับที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ทุกครั้งนะครับ 3. แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับโดยเฉพาะตอนเช้านะครับเราควรนะครับแปรงฟันหลังจากที่เรารับประทานอาหารนะครับเพราะนะครับฟลูออไรด์นะครับจะ มีคุณภาพนะครับมีศักยภาพในการดูแลรักษาฟันเราเต็มที่นะครับถ้าเราไปนะครับ แปรงฟันนะครับเสร็จแล้วแล้วเราไปทานอาหารนะครับพวกอาหารพวกนี้ก็จะไปเสียดสีหรือไปทำลายฟลูออไรด์นะครับได้นะครับ 4นะครับตรวจสุขภาพช่องปากโดยพบทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ2ครั้งนะครับเพื่อตรวจสอบดูนะครับว่าฟันเรามีนะครับสิ่งผิดปกตินะครับจากเดิมไหมนะครับก็จะได้แก้ไขนะครับแล้วก็ทำการรักษานะครับ ต่อไปมาดูกิจกรรมนะครับ ก็คือสิ่งที่เราจะทำนะครับงานนะครับส่งครูในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือให้นักเรียนทำใบงานที่ 6.3 เรื่องโรคฟันผุนะครับ หลังจากนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่ ยังไม่เข้าใจนะครับ เกี่ยวกับ ใบงานนะครับ การทำใบงานนะนักเรียนก็สามารถสอบถามในไลน์กลุ่มได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็มีเรื่องที่จะสอนแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ